สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับช่วงนี้ตอนบ่ายกับมานี่ครับพอดีมาพอแม่กายอยู่นี่พอดีครับ ธรรมดาแม่กายแล้วก็เป็น ดาราประจำช่องแล้วครับแม่กายก็ได้ เมื่อนี้ก็มาพอเล่าแล้วครับ
ไม่ใหญ่ๆนั่น
ครับ พอดี
ใหญ่กูมูนั่น
บ่ได้อยู่ใบตอง
ดำๆนั่นล่ะ
บ่ได้อยู่ใบไม้เห็นว่าอยู่จังซี่บ่แม่เบิ่งอยู่ก่อน
เพิ่นเห็นตัวเลขแล้วแม่กายเราเห็นตัวเลขแล้วครับเจ็ดกับหาครับ
ขาวมันเหลี่ยมเนาะ
เจ็ดกับหาครับจะอยู่ใส่น้อเนาะ
แม่กะ มนใบเดียวปินหัวลงมาทางข้าง
ทางไหนครับ
อุ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นนี่พุ่นน่ะมันโอ้ยโทษ
ใช่ค่ะ
อันหัวหันแม่นบ่เจ็ดที่เป็นเมืองเกื้องลงมาหันน้ำน้ำรอขอบใบไม้ หาสิอยู่ทางนี้ พุ่นน่ะ
ใบใด
ห้าเจ็ดใบใหญ่ๆๆนั่น
ใบใหญ่ๆใบพี่
ใบอยู่เทิงเทิงน้ำจังน้อยนั่น ซื้อนั่นซื้อ นั่นซื้อใหม่ๆนั่นซื้อใหม่ๆลงไปนั่น
ใบขาวๆที่ปิ้นปิ้นจอก
เป็นใบขาวๆ
เจ็ดฟัง
บ่แม่น
น้ำน้ำใบน้ำแม่ไม้เลยค่ะบอกแม่กาย
แม่นห้าเจ็ด
ใบ
โอ้ยคือมาเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เกตอยู่ขอบนี่อยู่ขอบขอบใบใหญ่ๆมันสุดเด็กหาอยู่ทางมาทางตะเวนออกนั่น
แต่ว่าหางามอีหลีเพิ่นตัวบักงาม
คนโลก
โอ้มีแต่ผู้เห็นงามๆมาสั่น
เอาน้ำ
เฮ็ดจังได
เอาน้ำคุณแม่เพิ่น
ก็บ่เห็น
อยู่ทางไหนล่ะแม่กายอยู่หม้องไหนเนาะเนาะ
แม่เพิ่นเลยเด้อ
อัน ใบโพใบใหญ่ๆนี่แมันบ่
แม่กายแล้วเห็นเด้
อยู่หัวนี่เลขเกตนี่
ใบโพใบสัก
จากเด้อบนบานใบโพนั่นนั่น
ใบสักบ่
ใบนี้เลขหาอยู่หัวเลขเกตนี่
โอ้หายเลยนั่นใหญ่เลยนั่นหาโอ้แม่นแม่น
แม่นยังว่า
แม่นมงโก้งอยู่นั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่นครับนั่นหาครับ
โอ้บ่เห็น
เห็นแล้วเลขหาครับนี่
เอาตามที่ผู้เห็น
นี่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 เบิ่งรถในกล้องเลขหาเห็นว่าโพโวอยู่นั่นใบ
นั่นบัดนี้เลขเกตอยู่สุดบัดนี้เลขเกตมันเป็นข้องดำแม่นบ่
เห็นสายตาสั้น
เลขเกตมันสิเป็นข้องดำเลขเกตสิเป็นข้องดำขีดลงมา
ใบใดยังบ่รู้อยู่ว่าใบใด
นั่นนั่นใบใหญ่ๆแม่
นี่ใบใหญ่ๆนี่นี่นั่นเห็นเลขหา
พุ่นน่ะอยู่ข้างนั้นมันบ่ค่ะ
นั่นใบนั่นน่ะ
โอ้เห็นใบเห็นใบไม้ค่ะ แต่ว่าบ่ทันเห็น
นี่นี่เห็นเลขหาอยู่สุดนี่เห็นบ่นี่เลขหานี่นี่นี่เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่
เนี่ยใบอยู่ซื่อนี่
นี่เห็นหาชัดเจนเลยนะ
บ่เห็น
บ่
หาชัดเจนแล้วเฮาเฮาดึงขึ้นมาเห็นทันทีเลยน่ะ
ยินบ่นี่ใบใหญ่ๆอยู่ซื่อนี่ซื่อนี่เลยนั่น
ค่ะ อยู่ในกลางใบไม้เลยบ่แม่
บ่มัน
เลขหา
เลขเกตอยู่ขอบขอบใบโพเลย
นั่นเลย
ใบเลขหา
แม่นี่เลขหากับเจ็ดความละวาเลยน่ะชัดเจนแม่น
หาเต็มใบ
หาอยู่ก้นเลย
เออหาหาอยู่ติดก็
เต็มใบว่าซั่นค่ะ
หานี่ใหญ่เลยแต่เจ็ดอยู่หลังหานั่น
เกตเกตตัวใหญ่กว่าเกตตัวใหญ่กว่า
นี่ได้ได้เจ็ดเจ็ด
น้ำคุณแม่
เจ็ดอยู่หลังหา
เป็นห้ากับเจ็ดบ่แม่
หากับเจ็ด
โอ้
หาเห็นชัดอีหลีล่ะ
หาเต็มใบเลยหางาม
บัดนี้พอดีตัวมาพ่อแม่กายนะ
ใหญ่ๆดำๆบ่ฮะ
เอฟซีเพิ่นว่าไปฝากไปถามแม่กายเด้อว่าซั่นฝันว่าได้จับกบว่าซั่น
เอาจับกบกับ
จับกบ
คืออันนี้
จับกบได้วันนี้เพิ่นมีเขียดอีกอยู่หันน้ำกันได้ได้เขียดอีกหักขาไว้พร้อมเพิ่นว่า
คือสิเข้าเลขเฮียนข่อยแท้
อืมหักขาไว้พร้อมเพิ่นว่า ไปถามแม่กายเด้อแอดว่าซั่น
หนึ่งบ้านเลขที่ข่อยกบเขาเฮียน
ครับ
กบเขา
เขียนเป็นหนึ่งบ่
ครับ
มือก็เป็นห้า
นี่เด้อคุณวิลาสินี่ดีรักษาก็ได้นี่แม่กายแอดก็มาหาแม่กายแล้วเพราะว่าเราฝากมาถามไปถามแม่กายนะ
แม่เจ้าว่า ตีตีบ้านบ้านเลขที่เท่าใดวะน่ะ
ครับครับ
เป็นเก้าเด้อบ้านเลขที่เจ้าใดหาหนึ่งมันบ่ค่อยว่านะ
ครับครับครับแม่นครับ
บ้านนี้ผู้บุญพาโศกเราตีว่าสี่เก้ามันบ่
ครับ
อันกบของเฮียนน่ะ
ครับ
ห้องน้ำเป็นสี่
ครับ
กบเป็นเก้าว่าซั่น
เออก็เป็นได้ครับ
มันมันสองหมองบัดนี้คือเกียรหามาแห้งบัดนี้
เจ็ดหามาเลย
เนาะ
ค่ะเจ็ดหามาแรง
เพิ่นไว้
ซื้อให้มีผู้ขาย
ได้กบแล้วก็เขียดนั่นหักขาพ่อมาสันแม่ไก่ได้เขียดได้กบอยุมองเดียวกันซ้ำมาสันเราว่าเราฝันเป็น
เขียดมันก็เป็นหนึ่งเดียวเขียดเนาะ
แต่แต่ว่าเขียดสองตัวเพิ่นหักขาพร้อมเขียดก็ได้หัก
สองตัวบ่
หักขาได้พร้อมหักขาใส่ได้เลยแต่กบมันมีตัวหนึงบักใหญ่ยางงามมาสันเพิ่นว่า
มือก็หา
มือก็หาเขียดมันก็สิสองตัวมันก็สิสองสองเพิ่นตัว
อืม
ขึ้นสองบ่
ครับ
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านเราก็เห็น
เออ
เล่งเลข
แม่พยาบาลก็เด้งได้แล้ว
งามเลขหางามมาสั่น
เลขหา
เป็นวาดไว้อีหลี
เออเลขหางาม
ชัดเจน
เนี่ย
เป็นห้องเป็นวาดไว้แอดมินบ่เห็นดอกให้คุณแม่เอาน้ำคุณตามคุณแม่เพิ่นรถ
เพิ่นว่าเห็นก็เห็นเลยเด้อค่ะเพราะว่า
โอ้ยผู้ใดเห็นอยู่นี่ได้รอด
ประทับร่างมันนึงมาบ่ท่านบ่
เจ็ดหา
เพิ่นมาประทับร่าง
โอ้ยอยู่ไสแม่ไก่เพิ่นมานี่
เราก็ว่า ประทับร่างอยู่นี่แล้ว
โอ้เจ้
กินน้ำแดงกินน้ำแล้วเพิ่นก็ว่าเจ็ดหาอยู่ล่างว่าซั่นอยู่ใต้น้ำว่าซั่น
โอ้ เจ็ดหาอยู่ใต้น้ำก้นบ่ออยู่ก้นบ่อ
ก้นบ่
อันนี้ก็เลยมีคนว่าเจ็ดหาซื้อบ่ได้แล้วเพิ่นว่าซื้อซื้อบ่ได้ซื้อก็ซื้ออีหยังก็แล้วว่า
ห้าเจ็ด
บ่ได้ยินที่แม่หนีไปแล้ว
เราบอกกลับ
หาเจ็ดมันมา
มันสิหนีไปไสเนาะตัวนี้ล่ะ
บัดนี้แม่ว่าอั่นสามตัวให้แม่นให้ได้เด้อไปให้แม่ไปเอามันบ่
เออ
แต่สุว่าตัวสุยังนำมาเอา
เพิ่นบ่บัดนี้
แม่นเอาตัวบ่จะตัวเด้อปู่เอ้ยลูกหลานเฮงทุกข์เฮงยากว่าซั่น
เออ
แต่ตัวปานนี้สุก็ยังนำมาเอา
แล้วว่าบ่
เออ เออ อะไรอีกสามตัวเลขสามตัวหกเก้าหนึ่ง
เพิ่นมาแต่ไสมาประทับร่างนี่
ขอนแก่น
โอ้มาแต่ขอนแก่น
อยากมาหลายว่าซั่น
โอ้
มาเดี๋ยวก็เราก็มานั่นโดนเอิ้น
บ่โดนซ้ำนะบ่หอดมาตองแล้วโหลดเนาะ
มาซองแล้วก็ตองเลย
โอ้
มือเราก็ยุ่งสิละ
ค่ะแม่น
ที่เว้าเสียงผู้
บัดนี้เราวิ่น
จังผู้เฒ่าแล้วเนาะ
เรานั่งนี่แล้วบ่ให้เรานั่งมันบ่แม่นหมองเพิ่นเสียนั่งเนาะ
เพิ่นออกแล้ว
เดี๋ยวลง
ออกแล้วคันออกคันบ่ออกก็คือนั่งได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นออกแล้วก็ว่าอยากให้นั่งย่านมันผิด
เอากะแนวใดมันบ่นั่นก็บอกกันเพอเพิ่นมาแต่ทางอื่นเนาะ
มาแห้งคักแต่ละ
แต่ว่าเลขนี่แล้วเนาะ
บัดนี้ว่าแล้วที่บัดนี้
อืมเอา
แม่ผู้นั้นน่ะแม่ผู้เรามาหนีก่อนหมู่วังวังหนึงหนีวังหนึงหนี
ค่ะค่ะ
ผู้สูงๆน่ะ
จ้า
แล้วว่าเราเห็นอยู่บ้านเราเฮ็ดหาเมืองเกิ่งยังคันได้ซื้อว่าซั่น
เขาก็มาตรงกัน
ก็คือมาตรงกันแท้
เอามือว่าน
ไปแล้วคุณแม่ซั่นเราว่าเบิ่งว่าเพิ่ง
เสียแดงมันบ่
อันที่ว่าทวงทางกันล่ะ
มือว่านนี่ผมไปกุดแฮบ้านนี่แม่ไก่
ว่า
ไปกุดแฮบ้านเขาเจ้าเห็นอยู่กดเอ่ออยู่กกไม้ต้นที่มันเคยเห็นสามแปดอยู่หน้าปูชีปะขาวนั่น เจ็ดหาเมืองเกิ้งกันเลยอยู่หันก็ได้
จังได๋สิได้เนาะ
อืม
ปากแก่แห้งคักหรือว่า
อืม
ปากแข็ง
อืม
ไปเก็บหา
ปากแก่อาจัง
จะเจ็ดหา
จังว่าที่ได้สิ
อ้าวคือคือจังมีแต่เจ็ดหาเสนี่บาท
มาเลี้ยงคักแท้
มาแรงแซงทาง
เอายุ่นแล้วเนาะ
อืม
ได้ยินคักๆบ่คือว่าเอาเนาะแม่
ที่แม่เอาไว้ไป
บ่หันเอาไว้ก็มองน้ำบานนี่มันเต็มหมดแล้ว
โอ้
เจ้ามาไปเมื่อเช้านี่เพิ่นมาเพิ่นมาเอาเบิดแล้ว
ว่าตอนนี้ทุกคนรอคอยแตเลขปูเนาะ
ค่ะแม่นแม่นจ้ะ
เนี่ยรอคอย
รอคอยเลขปู
น้ำปูเท่านั้น
จ้ะ
กับ
ปูเพิ่นเมื่อไหร่แม่ไก่เพิ่นว่า
เพิ่นว่ามื้อเช้านี่แต่กี้เพิ่นว่ามื้อสิบสามดิวันศีล
ค่ะ
บ้านนี้มื้อเช้านี่วันหนึงเพิ่นมาว่าสิบสี่
อ๋อ
นี่ปูมาบ่
ปูลงบ่เหมือนบ่มาอันบ่
บ่ลงมาลงผู้นี้
ครับโอ้
มาลงยังไงเรามา
ครับครับ
เพิ่นก็ว่าตาขาวเอียงของเพิ่นว่า
ผู้ผาขาว
ปูผาขาว
ผู้ตาผาขาว
เรามาครั้งแรก
อืมครั้งแรก
เราบ่เคยมาจากเทือ
มาจากเทือ
ก็อยากมาแห้ง
โอ้
เนาะคันแม่นเพิ่นบอกวันที่สิบสามนี่ก็ใช่เนาะ
อืม
วันศีลพอดี
แต่ว่าแน่ดอกจ้ะ
มันก็บ่แน่
ก็บ่แน่ดอกว่า
หาลิงแต่ปูมาเพิ่นบอกแล้วเด้
สิจังใดก็ว่าจะ
คันมื้ออื่นคนหลายกว่าเนี่ยมื้ออื่น
แม่น
เพิ่นว่ามื้ออื่นสิไปอัญเชิญปูศรีสุโธมาปูกับยามา
ย่าปทุม
แล้ววันที่สิบสองสิบวงสรวง
โอ้โอ้โอ้
สิแม่น
วันแน่วันที่สิบสองกับให้จอบเอา
เมื่อใดละวันพระแม่
วันพระที่สิบสามวันเสาร์ดิ
สิบสาม
เสาร์ที่สิบสาม
สิบสาม
บ่คันเพิ่นบวงสรวงคือเขาว่า
บวงสรวงวันที่สิบสอง
ปูญาสิมาหันมันว่า
อ๋อสิบสองเหรอคะ
วันที่สิบสองบวงสรวง
เสียวมามื้ออื่นนี่ดิ
เพิ่นคือว่ามื้ออื่นนี่
มื้ออื่นน้ำปูมาแต่ว่าบวงสรวงสิบสอง
โอ้โอ้มาซื่อๆอัญเชิญมาซื่อๆโอ้ครับครับ
แต่ปูผาขาวเพิ่นมา
จ้าเฮ็ดแบบแบบนั้น
นั่นก็ยัง
ยังเอาไว้พุ่นก่อน
เออ
ทะเบียนรถเด้อเนาะแม่ทะเบียนรถ
เอาแม่
มื้ออื่นต้องมาจอดทะเบียนรถ
รถเด้อ
รถเพิ่นสินำมาเลย
ที่คำว่าตีบ้านปีนเขาดากมันแม่นบ่ดึงออกสามตัวกับยายยุ่นนะ
ค่ะ
ตีได้ได้สามตัวว่าเอาปล่อยถิ่มเลย
อืม
ตีให้ยายยุ่นนะห้าสามแปดมันบ่ห้าแปดสามแปดห้าสามยายยุ่นสามปอง
ค่ะ
แล้วก็ไปตีให้อ้อยอีกตัวเดียวกันปีงคือกันบ่เอาทีมไปแล้ววันเมื่อเลขสิออกโอ้เลขสามแปดนี่แปดสามนี่เลขแก่ปูมากค่ะสันจะค่อยได้เด้อ
อ่า
นั่นล่ะ
จังค่อยได้
ยากับปูมานี่แม่นโลด
แต่ว่าก็ได้อันเอียงก็ได้โตดอยู่เศร้าบาท
โอ้ยังได้อยู่
ได้โตดเศร้าบาทน้ำอันนั่นแหม่ใส่ยาแหม่
อ๋ออาจารย์ชายา
แม่นเขียนเลยสองปองสี่แปดห้าแล้วก็ห้าแปดสาม
อืม
ได้ได้เศร้าบาท
อ๋อค่ะ
บาทนี่ย้ำให้เพิ่นแน่จับกบ
อันจับกบบ่
จำแม่
กบกับเขียดนี่หักขาไปพร้อมว่าซั่นเขียด
อุ้ยเนาะขั้นว่าบ่ขั้นว่าตัวเดียวสิตีใช่บ้านเลขที่เจ้าของคือเข้ากันคักแต่ดีเนาะ
เออ อืม
นี่เห็นว่าเขียดสองตัวเนาะ
เพิ่นจะได้เขียนนำว่าหักขาเขียนนี่หักขาไปพร้อมว่าซั่น
ก็บ่ต้องตีสอง
สิบ่อยู่อยู่บ่ซั่นนี่บ่ต้องตีสอง
เออเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าหรือมันสิเข้าแล้วบ่ฮือเลขว่าซั่น
เขาว่ามันเลขที่เขาหั่นล่ะ
อืมหรือเราสิโชคดีแล้วบ่ว่าซั่นแล้วว่า
มีเลขตัวอื่นบ่เพิ่นน่ะซั่นนี่
เพิ่นก็รอเลขปูนี่แหละเพิ่นก็รอเลขปูเนี่ย
นี่ล่ะ คำหมายว่าเฮาเฮาก็บ่ได้ตีว่าแต่เลขหาเก้าแม่นบ่
กับ กับเลข อืมกับเลขนี่แหละกับเลขออกมามื้อนี้แหละเพิ่นก็รอซุมนี้
ผู้จังนึงจับกบได้แล้วเนี่ยคือว่าเลขเขาแล้วได้แล้วก็มี
อืม
เออนั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะแม่นมันก็
นี่แหละเพิ่นว่า
คันสิตีก็สิตีห้าเก้าสองไปซั่นตัวคันแต่ว่า
โอ้ครับ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ครับเพิ่น
เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าตีก็บ่แม่นว่านั่นเนาะก็ให้เว้าสู่กันฟังนั่นล่ะ
เออ นั่นแหละเพิ่นว่าโอ้ย หนูละเสียแม่กายหลายแท้ดิว่าซั่นเพิ่นศรัทธาว่าซั่นเพิ่นว่าคันเห็นเล่าอันแอดไปคุยกับเล่าให้แน่เด้อว่าซั่น
ก็นี่แหละขั้นตีคือคือตีตัวนี้
ครับ
เก้าห้า
อืม
เก้าห้าสองเก้าห้าหนึ่งเนี่ยเนาะ
บัดนี้เลขในใจของคุณแม่ได้งวดนี้หาเพิ่นอยากเล่นนำ
อุ้ยเลขในใจคือหลายตัวแท้
เอาเอาตัวเอาตัวมักๆที่สุด
ห่วยมากๆก็สิมักหากินน้ำเพิ่นผีแล้วเนาะแต่ว่าซื้อไว้แล้วห้าแปดห้าเก้าสี่หกสี่เก้า
ห้าแปดห้าเก้าสี่หกสี่เก้า
เจ็ดห้านี่ละ
เจ็ดห้านี่แหละที่นี่มักที่สุดคือเจ็ดห้ามักน้ำเพิ่นพอมาเห็นมาเห็นอยู่นี่พร้อมเนาะ
นี่แหละแม่นแม่น แม่น ห่วย แต่ว่าอันนั้นนี่เลขสารเฮานี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดิ
เลขสาร
หกศูนย์แปดแปดศูนย์หก
อืมมันก็บ่
ห้าแปดแปดเสียแล้วใบหนึ่งนะ
โอ้
แปดสามตัวแล้วก็ห้าลงท้ายเสียแหม่
โอ้เลขสารเนาะเลขกันเลขสารเลขมองไง สางธรรมเนาะ
แมนแมน
ห้า
แต่ แต่ว่าเขาฝันเดี๋ยวผู้เจ้าของเขาฝันว่า มีคนเอาผ้าเขาไปเขาสองผ้า
อ่า
คือเลขที่เขาสองตัวค่อยว่า
โอ้มัน
คันอยู่สั่งถามดิ
อยู่สางธรรมมันมีมีอย่างกับไม่กายย้ำอีกด้วย
เออ หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หกครับ คันสิบ่ให้แคบอีกบาทนี่แปดบ่มาหลักน้อยบนงวดนี้ครับ
บ่
ครับ
บนบ่
ครับขันบ่ผิดเด้แต่วันบ่ขั้นผิดจักเที่ยนะกัน
โอ้โอ้
ครับอันนี้ก็ว่า
แปดบ่ไม่บ่มาหลักหน่วยบน
ครับอยู่รักได้ก็ได้แต่บ่มาหลักน้อยบนครับอันนี้ครับ
จ้ะ เออสิได้จื้อไว้
ครับแม่ไก่ก็ไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับพี่น้องคือกันครับเอาไปวิเคราะห์ครับ
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมบัด ขอบคุณหลายๆครับแม่ไก่ครับ
จ้า
ครับ อันนี้แหละครับท่านผู้ชมการแนวทางจากแม่ไก่เฮาครับก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับ ก็ให้โชคดีมีสุขกันทุกคนนะครับเลขธรรมเลขสั่งธรรมก็ หกศูนย์แปดครับ เลขมือนี่ก็หลายตัวแต่ว่าไม่เห็นอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ เจ็ดห้าตัวเดียวครับพี่น้องคนมาเห็นหลายคนครับเจ็ดห้าตัวเดียวครับอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ เนี่ยอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ก้นบ่อเลยครับ เพิ่นเห็นอยู่ก้นบ่อเลยวังหนึ่งแอดก็เห็นน้ำเพิ่นอยู่ครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเฮาสิเห็นน้ำบ่ก็บ่ฮู้ครับ อยู่ใบไม้ใบนี้แหละครับ เพิ่นเห็นอยู่นี่แหละครับใบไม้ใบนี้แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับแต่ว่าหลายคนมาเห็นครับ ต่างคนต่างเห็นกับพี่น้องก็ซองลงไปน้ำแอดนี่แหละครับเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าพี่น้องสิเห็นตัวใด ครับ เห็นเป็นตัวใดเฮาก็จัดรถครับ เพราะว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้มีผู้มาเห็นหลายคนเพิ่นก็มาเห็นเจ็ดหาแต่แอดก็เห็นเจ็ดหาคือกันกับเพิ่นแหละครับ มื้อนี้เจ็ดเห็นเจ็ดหาคือกันกับเพิ่นนี่แหละมื้อนี้ก็ได้แอดก็ได้เอ้า ครับบ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดได้อครับเด้อกับ
อืม
อืมเบิ่งเอาโชคไผ
โอ้นี่ตี
ครับอยู่ในนี่แหละคุณแม่ครับเพิ่นเห็นอยู่ในบ่อน้ำ
อืม
เพิ่นก่อไว้เลยตัวนี้
อืม
ครับผมตะกี้มันเป็น
มันเป็นดินธรรมดา
บ่ออิฐซุ่มนี่นะเอิฐซุ่มอยู่สันเส้นเทื่องที่เฮาเห็นนี่มันเป็นโบราณหลายพันปีแล้วนี่
อืม เนี่ย
ครับ
วันนี้เลยต่อติวันนี้
ครับมันโยดลงไปครับคุณแม่เพิ่นเลยอันนี้มาสอมไม้นี่ครับตั้งแต่ครับครับผม
อืม ย่างเห็นตัวใดล่ะ
เจ็ดหาคุณแม่
อืม
เห็นเจ็ดหาแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็มาเห็นเจ็ดหาหลายคนอยู่นี่ก็ได้
ที่
ครับ อยู่ใบไม้สั่นอยู่ใบไม้นั่นแหละครับอยู่ใบไม้ใบขาวๆถ้ากล้องซูมลงไปคักๆมันสิเห็นครับ
อืมกล้องจังสิเห็นเนาะ
ครับผมมันก็อยู่ไกลนะแต่ว่ามีหลายคนเพิ่นมาเห็นเนี่ยคุณแม่ เขาก็เอาตามเพิ่นแหละเนาะ
อืม ที่
ครับตามเพิ่นแล้ว
มึงก็น่ะกล้องเจ้าเห็นใจเจ็ดหา
ว่าเห็นแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมมานั่นแล้วครับ
ที่
<laughs> ครับ
<laughs>
คุณแม่มาจะใส่เนาะครับ
มาแตติธาตุ
โอ้มาไกลเยอะตัวนี่
จ้า
ไปพุ่นมาบ่
บ่ท่านไปมาตั้งมานี่มานี่น่ะไปวางอัน
โอ้มาจากนี่โอ้ตั้งมานี่ครับ
บุญแม่ไปวางอันเพิ่นอัน เฮ็ดอยู่บุญวัดอันนั่นไหม
โอ้วัด หลวงพี่นี่ละน้ำบ่ครับ
วัดหลวงพี่นี่แหละน้ำ
อืมหลวงพี่นี่ละน้ำโอ้มาจากหันเอ้าเพิ่นมาเห็นอยู่นี่เจ็ดหาอยู่พุ่นกับเจ็ดหาคือกันมันบ่เอ้า
นั่นแหละไปมาจากหันแล้วได้มาแว่นี่ เออเจ็ดห้า
ก็จัดแล้วตัวเฮาเนาะ
แม่น
ครับเอาคุณแม่ก็ย่างเลาะเบิ่งครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็มาเห็นเลขเห็นเบอร์อยู่นี่ก็ ก็บ่ฮู้คือกันแอดก็เห็นอยู่ ล่างๆครับ เห็นก็เห็นเจ็ดหาคือเพิ่นล่ะก็ จังใดกับพี่น้องให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ